ชวน ติง ปดิพัทธ์ ทำตัวเหมือนเป็นประธานสภาเชื่อปัญหาต่างๆ จะลดลงเพราะตัวปัญหาไปเป็นรัฐบาลเอง นายชวน หลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการทำหน้าที่ของวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานสภากับรองทั้งสองคนว่าจากการแถลงของนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองบอกว่าจะทำตามพระบรมราโชวาท และตามที่ประธานมอบหมายแต่นายปดิพัทธ์ สันติภาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งแสดงวิสัยทัศน์เหมือนเป็นประธานเองที่จริงแล้วรองประธานมีหน้าที่คือรับมอบหมายจากประธานสภาว่า ให้ทำอะไรและถ้าจะทำอะไรใหม่พิเศษออกมาต้องขออนุมัติจากประธานสภาก่อนสำหรับงานสภาถือว่าหนักมากมีทั้งงานการประชุมและยังมีงานปีกย่อยอีกแต่ก็เชื่อว่าปัญหาต่างๆน่าจะลดลงเพราะตัวปัญหาไปเป็นรัฐบาลเอง พูดง่ายๆคือหัวหน้ารัฐบาลในอนาคตนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีอยู่ในสภาอย่างน้อยมีหัวหน้าพรรคการเมืองมารับผิดชอบแต่สมัยที่แล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณไม่ได้อยู่ในสภาเมื่อสมาชิกมีปัญหาก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร